สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูแรปผักไส้ไข่ขาวกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เหมาะเป็นอาหารเช้าง่ายๆให้กับผู้ป่วย ซึ่งผู้ป่วยจะได้ประโยชน์โปรตีนจากไข่ขาวและไฟเบอร์ที่ได้จากข้าวโอ๊ตและผักสดค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องใช้สำหรับเมนูนี้ จะพิมพ์รายละเอียดไว้ให้ใต้คำอธิบายวิดีโอค่ะ วิธีทำเรามาเริ่มจากการทำตัวแป้งแรปกันก่อนค่ะ โดยเราจะนำผักไข่ไก่1ฟอง ข้าวโอ๊ต เกลือ นมธัญพืช เทลงโถปั่น และปั่นทุกอย่างให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เราจะทิ้งแป้งแรปพักไว้ เพื่อไปทำตัวไส้กันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันรำข้าว1ช้อนโต๊ะ เทไข่ขาวลงไปขยี้ให้สุกตามด้วยข้าวโพดหวานที่เราต้มสุกแล้ว ปรุงรสชาติด้วยพริกไทยดำตามชอบเกลือป่น1หยิบมือผัดให้เข้ากันเสร็จแล้วพักไว้ให้เย็นค่ะ จากนั้นเรากลับมาทำตัวแป้งแรปกันต่อค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อนนำแป้งแรปที่เราปั่นมาเทลงในกระทะ พยายามเกลี่ยให้เรียบและเป็นวงกลม ให้สังเกตเมื่อฟองอากาศขึ้นทั่วแผ่นแป้งแล้ว และแป้งข้างล่างสุกดีแล้ว เราทำการกลับด้านค่ะ สูตรนี้จะได้แผ่นแป้งแรปประมาณ 2-3 แผ่น ขึ้นอยู่กับขนาดที่เราเทค่ะ เมื่อเราได้แผ่นแป้งแรปที่สุกแล้ว เราจะมาทำการใส่ไส้ให้กับตัวแรปกันค่ะ น้ำสลัดที่ใช้จะเป็นน้ำสลัดสูตรคลีน สามารถไปดูได้ที่คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อเราตกแต่งเสร็จแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ พร้อมนำไปเสิร์ฟให้กับผู้ป่วยค่ะ